สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าทุกคนด้วยจ้า ตอนนี้เวลาหกโมงเช้าอยู่ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆ ที่เป็นกำลังใจให้ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไลฟ์สด เพราะว่าพ่อใหญ่สายัณห์เลาบ่สบาย เลาบ่สบายเป็นไข้ อากาศมันเปลี่ยน ตอนนี้คือเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน มันจะเข้า มันสิเข้าหน้าร้อนแล้วมันก็เลยหนาว เขาเรียกว่าร้อนหยังเกาะ หนาวส่งท้าย แล้วเพิ่นทุกคนสิพากันเป็นหวัดเป็นไข้ บางคนเป็นก็บ่ต้องตกใจหรอก ว่าตอนนี้ติดกันแทบทุกคนแหละ เป็นไข้หวัดนี่ จักหน่อยมันก็เซาเนาะ ตอนนี้เลาไอหลาย เลาถ่ายไลฟ์สดบ่ได้ แล้วก็เลาถ่ายอิหยังบ่ค่อยได้ ก็เลยสิมาบอกว่าให้ เอฟ ซี เข้าใจอย่าถิ้มอย่าปะเพิ่นเด้อ ให้เบิ่งช่องนี้แล้วก็ให้รักช่องนี้ คอมเมนต์มาให้กำลังใจเพิ่น เพิ่นไอหลายเติบอยู่ เพิ่นคล้ายๆว่าไอหลายเพิ่นบ่ค่อยได้นอนอะ บ่ค่อยได้นอนพักผ่อน บ่บ่รายการก็บ่ได้อัด ถ่ายละคร โอ้ ถ่ายอั่นอิหยังลงก็บ่ได้ลง เลาบ่สบาย แล้วก็ขอบคุณมากๆ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็อ่าขอบคุณคอมเมนต์ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ แล้วก็ขอบคุณจากใจเด้อที่บ่ถิ้มบ่ปะว่าสิลงไลฟ์สดบ่หรือว่าว่าสิอั่นลงคลิปหยังเพิ่นก็ยังให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณมากๆ เพราะว่าตัวเลาเองสิไปโรงบาลเลาก็บ่ไป เพราะว่าไปแล้วเลาย้านเพิ่นฉีดยาว่าซั้นเดะ กินน้ำขิงตอนเนี้ยให้กินน้ำขิงแล้วก็ให้กินหอมแดงผสมกันต้มแล้วให้สมุนไพรตามโบราณเพิ่นว่ากินแล้วมันจะดีขึ้น พยายามให้เพิ่นกินหลายหลายซี้นะ ตอนนี้สิบอกคลิปนี้สิบอกว่าน้ำหวานก็สิไปทำงานอีกแล้วเพิ่นมานอนคืนเดียว นอนคืนเดียวเพิ่นจะไปทำงาน ว่าครูจีนสิมาใหม่ว่าซั้นเดะ ท่าเบิ่งก่อน ถ้าครูจีนเพิ่นได้หยุดโดนเพิ่นก็สิมา ถ้าบ่ได้หยุดโดนเพิ่นก็บ่มาซี้นะ อันนี้ไปไสแล้วรึ น่าจะอยู่เทิงบ้าน อ่า เอฟ ซี คือให้บอกว่าให้ เอฟ ซี เข้าใจเด้อเป็นหยังบางคนถามว่าพ่อใหญ่สายัณห์ไปไสซี้นะ เพิ่นบ่ได้ไปไสหรอก เพิ่นไอเพิ่นก็เลยบ่อยากเข้ากล้อง ย้านอั่น อ่า ย้าน เอฟ ซี ว่าไอป่วยอยู่ก็ยังสิเข้ามาซี้นะ ให้เข้าใจเพิ่นเนาะ ว่าล่ะให้คอมเมนต์ให้กำลังใจเพิ่นเด้อ ขอบคุณจากใจเลยว่า คือ เอฟ ซี นี่บ่เคยถิ้มบ่เคยปะ บ่เคยไปทางใดเลย ก็ยัง ก็ยังกดเบิ่งก็ยังยอมเสียสละเวลาเบิ่งอะขอบคุณจากใจมากๆนะคะ ถ้าไปเบิ่งน้ำหวานก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เทิงบ้านนะจ๊ะ เพิ่นสิไปทำงานมื้อนี้สิไปส่งเพิ่นอยู่อุดร หลังจากนั้นแล้วครูจีนเพิ่นโอ้ยแล้วครูจีนจ้ะครูจีนเพิ่นสิมาเพิ่นว่าจั่งซี้ถ้าลางานได้ซี้นะ ถ้าไปเบิ่งน้ำหวานเด้อว่าเพิ่นเฮ็ดหยังนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้เบิ่งให้พวกข้อยสองคนก่อน บ่ถิ้มบ่ปะน้ำหวานสิโดนโดนเพิ่นสิมาเทื่อหนึ่งเพราะว่าต่างคนต่างมีงานต้องไปทำงาน จะอยู่ตลอดบ่ได้เนาะเพิ่นก็ต้องมีเพิ่นต้องดูแลครอบครัวแล้วเพิ่นก็ต้องดูแลตัวเขาเอง อยู่นี่มันบ่ได้ถ่ายละครแล้วเพิ่นก็เลยต้องไปทำงานนะจ๊ะ เอฟ ซี ต้องเข้าใจ ฝากติดตามนะเด้อ เบิ่งน้ำหวานมาน้ำหวานมานี่นะ
หลังตรุษจีนพุ่นล่ะสิมาใหม่
เพิ่นเอาให้เอาให้เพิ่นบอกเองว่าเพิ่นสิมาตอนใดเด้อจ้ะ
สบายดี
ตอนเช้า
กลับไปเฮ็ดงานกันเด้อทุกคน
เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวหลังตรุษจีนมาใหม่จ้า
หลังเขาจีนแม่นบ่
แม่นจ้า
ลางานได้ส่ำใดก็มาได้ส่ำนั้นเนาะ
ลาได้สองมื้อจ้ะ
ไปกลับของมันแล้วติมานอนคืนเดียวไปซ้ำบัดนี้บ่ทันได้ พอคิดฮอดซ้ำ คิดฮอดน้องอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวตรุษตรุษจีนลางานหลายมื้อก่อนจั่งสิมาอยู่หลายมื้อเด้อจ้า
คิดฮอดน้องอยู่แต่ว่าน้องไปทำงานอยู่เราอยู่เกาะอยู่นำกันตลอดบ่ได้เพราะว่า มันต้องแยกกันทำมาหากินเนาะ ต้องเข้าใจเพิ่น คือตอนนี้เนี่ย คนก็ป่วยแล้วมาแล้วก็บ่ได้ถ่ายนำกันนะ เพราะว่ามาคืนเดียวก็ติดหวัดแล้วนะ
แม่น
<laughs>
อากาศเย็นแบบทางนี้
หมอกหลายขนาดเลยเอฟ
แม่น
ซี ก็อยากให้เห็นอยู่แต่ว่ามัน มันกดหลังกล้องบ่ได้เพราะว่ามันถ่ายอยู่นะกดหลังกล้องได้ให้เบิ่งเด้อตอนนี้มีหมอกเต็มเลยนะคืออยู่เทิงสวรรค์เลยนะ <laughs>
อากาศเย็นปรับ สภาพนำบ่ทัน <laughs> เป็นหวัดแล้ว
ให้กำลังใจเพิ่นเด้อให้กำลังใจเพิ่นแล้วก็ โดนๆสิเพิ่นสิมาเทื่อหนึ่งแล้วบ่ต้องถิ้มหวานเด้อเพิ่นยังคือเก่าเล่นคือเก่าบ่ว่าจะบทใดก็ได้คือเก่า
ติดตามได้เด้อจ้า เดี๋ยวเตรียมพร้อมอิหยังแล้วหมดละสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้า
เตรียมพร้อมคือ มีลูกกับผัว
เตรียม <laughs> บ่แม่น
เออ
แบบอืม
บ่เอาแล้วเนาะผัวเนาะ อยู่ซื่อสบายเนาะ
อยู่แบบนี้ล่ะ
เออ อยู่คือข้อยนี่สบายบ่มีผัวนี่นะ
กล้าเว้า
โอ๊ยว่าซั่นเดะ <laughs> น้องบอกโอ๊ยว่าซั่น เอาอยู่เป็นโสดสบายใจเด้อยากไปไสก็ไปอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด การมีคู่แล้วถ้ามีคู่เข้าใจก็โอเคมีคู่บ่เข้าใจก็เอาเด้บัดเนี่ย นั่นไปไสแล้วเฮ็ดหยังอีกซี้เดะ โอ๊ยในใจบ่อยากมีแล้วสบายจังวะโสดสบายใจ
เอาฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ
เดินละเดินทางละ
ยังยังสิกลับมาแสดงอยู่เด้อจ้า อย่าลืมกันเด้อ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ